สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิกนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวอังคารย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีเมษนะคะเอามาดูกัน วันที่ 26 ตุลาคม ดาวอังคารจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกเนี่ยจนถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 ทีเนี้ยเขาได้อยู่บ้านของตัวเองเนี่ยแสดงว่าดาวอังคารตรงเนี้ยจะมีความแข็งแกร่ง มั่นคงเป็นของของคุณเองทีนี้มันก็รู้ว่า ของคุณนะชาวราศีเมษนะดาวอังคารคือเรื่องอะไร ดาวอังคารคุณนะเป็นดาวเจ้าเรือนตนุกับมรณะมาอยู่เรือนมรณะตนุมรณะเนี่ยเราก็มาดูว่า ในมุมบวกก่อนเนาะในมุมบวกเนี่ยแสดงว่าตนุมรณะ ตัวคุณอาจจะมีความ ชอบความท้าทายเกิดขึ้นละชอบเรื่องของศาสตร์ลี้ลับก็ได้หรือมีลางสังหรณ์แม่นก็ได้เหมือนกันหรือบางคนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องดูที่แต่ละคนเนาะว่าจะเปลี่ยนในรูปแบบไหน แล้วก็มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นก็ได้หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคนนะคะ ถ้าเรามองในมุมลบบ้างมุมลบเนี่ย มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยคืออะไรล่ะ ถ้าในการ สมมตินะ บางคนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณอาจจะมีการไปทำ ศัลยกรรม เรื่องของ ใบหน้าหน้าตาไหมบางคนอาจจะทำตาสองชั้นก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่หรือบางคนอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบไหนล่ะ อาจจะมี ความขยันขึ้นก็ได้อยากทำนู่นทำนี่มีความจริงจังก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ ปัญหาอุปสรรคตรงนี้แหละ มองว่าอย่างว่า ดาวอังคารเป็นตัวแทนของคุณเองใช่ไหม ถ้าคุณ จะมีการ ทำอะไรก็ตามเนี่ย คุณก็ต้องมีความขยันความอดทนเป็นหลักเนี่ย ถ้าคุณมีตรงนี้ก็ไม่ใช่มันก็ปัญหานี่มันไม่เกิดขึ้นแน่แต่บางคนเนี่ย อาจจะลักษณะว่า ความขยันความอดทนของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันใช่ไหมต้องดูด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยพื้นเดิมเลยน่ะสมมุติว่า คุณเป็นคนที่ ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลยจู่ๆคุณอาจจะเปลี่ยนตัวคุณเองให้เป็นคนขยันขึ้นมาก็ได้นะคะหรือไอ้คนที่ขยันอยู่แล้วเนี่ยบางทีโอ้ฉันขยันมามากฉันอยากพักหน่อยฉันเหนื่อยมันก็ได้เหมือนกันตรงจุดนี้ก็ลองไปเปลี่ยนดูของแต่ละคนรวมถึงเรื่องโรคภัยเนี่ยคุณมี โรคประจำตัวเก่าไหม ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงหรือคุณจะมีการเดินทางไปที่ไหนไหม ระวังด้วยเรื่องของบางที การเดินทางคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวอย่างเงี้ยหรือเป็นคนใจร้อนอ่ะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเรื่องของใบหน้าศีรษะไมเกรนเองและเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรมก็ได้เรื่องเครื่องเพศทั้งหญิงทั้งชายก็ได้ที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ ก็ให้ไปดูนะคะว่าจะเกิดมากเกิดน้อยเนี่ย มันอยู่ที่พื้นเดิมของคุณประกอบด้วยและรอบอายุด้วยนะคะก็ดูตรงนี้นะ ทีนี้ดาวอังคารเองเป็นดาวเจริญมรณะมรณะอยู่ในมรณะเนี่ยเขาถือเป็นจุดวางจุดหนึ่งจุดเปราะบางของร่างกายนี่แหละก็คืออะไรใบหน้าศีรษะไมเกรน ออฟฟิศซินโดรมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เครื่องเพศทั้งหญิงทั้งชายนะคะก็ต้องดูดีนะหรือบางคนเนี่ย เราก็มองว่าก่อนหน้านี้ คุณไม่สบายไหมถ้าคุณก่อนหน้านี้คุณไม่สบายนะพอดาวอังคารย้ายมาปุ๊บเนี่ย คุณจะแข็งแรงขึ้นโรคภัยคุณจะ ค่อยๆหายไปตาม step ของแต่ละคนนะคะ นะ มันก็ต้องดูว่าแต่ละคนนะมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นถ้ามีปัญหาอะไรเก่าๆเนี่ยปัญหามันจะคลี่คลายไปทางที่ดีก็ได้เหมือนกันหรือบางคนน่ะบางทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาหรือโรคภัยมันอาจจะไม่จบทันทีทันใดนะแต่เพียงว่าต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขไหมในการรักษาไหมนะคะของแต่ละคนนะ ทีนี้ ดาวอังคารเนี่ย เขาย้ายมาแต่ที่26ตุลาใช่ไหม เดิมอ่ะให้ดูที่พุธด้วยพุธคุณยังอยู่ถึงวันที่31ตุลาคมในกรอบระยะเวลา26ถึง31ตุลาคมเนี่ยประมาณ 5-6 วันเนี่ยอังคารเนี่ยจะมีโอกาสที่องศาเขาจะสัมพันธ์กับดาวพุธ ทีนี้ถ้าสัมพันธ์กันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เขาเรียกคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งใช่ไหม ก็ต้องดูว่า ตรงนั้นน่ะ มีปัญหาอะไรกัน สมมติเช่น เป็นเรื่องคำพูดทั้งหมดไหมคำพูดนี่ก็รวมหมดเลยนะการสื่อสารต่างๆเนี่ยการออนไลน์เหมือนกันรวมถึงเอกสารสัญญาต่างๆแม้กระทั่ง ข้อมูลข่าวสารหรือเครื่องมือสื่อสารคุณเองก็ได้มันอาจจะมีการแฮงอะไรก็ว่าไปทีนี้ดาวพุธคุณอ่ะเป็นดาวเจริญสาชะ ต้องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงคนรอบตัวสังคมรอบตัวต่างๆเนี่ยหรือลูกค้า ต่างๆก็ได้ ระมัดระวังอีกว่า ตัวคุณน่ะ สัมพันธ์กับ พุธอย่างเงี้ยในกรอบที่บอก 5-6 วันน่ะ เราต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเราเอง หรืออีกมุมนึงเนี่ยอาจจะไปเจอคนอื่นน่ะที่พูดจาไม่ดีใส่คุณ อันนี้คือว่า บางทีเราห้ามคนอื่นพูดจาไม่ดีใส่เราเนี่ยมันห้ามยากใช่ไหม เราก็ต้อง ระงับที่ตัวเราเองอะไม่ต้องไปโกรธเขาปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะคือดูแต่คนนะแต่เราระมัดระวังที่ว่าเรานี่แหละจะไปพูดอะไรที่ให้กับเพื่อนฝูงหรือสังคมรอบตัวคุณไม่สบายใจไหม คือพูดง่ายๆว่าเราจะทำอะไรก็ตามเรื่องของคำพูดเราคิดก่อนว่าคำพูดเนี้ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาไม่สบายใจไหมหรือเปล่านะคะดูดีๆนะ ทีนี้ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริเห็นไหม ตนุก็อยู่เรือนอริบางทีคำพูดเราอาจจะไปกวนประสาทคนอื่นเขาก็ได้หรือมีคำพูดคำจาแบบไหนล่ะ เป็นคน ขวางโลกไหมหรือทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ไหมเห็นไหมคะมันจะมีเข้าไปเกี่ยวข้องนะในกรอบ 5-6 วันเนี้ยก็ระมัดระวังให้ดีๆนะคิดว่าถ้าทุกคนระมัดระวังกันให้ดีๆเนี่ย ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยากนะแต่ด้วยความว่าบางคนแต่ละคนเนี่ยเป็นคนใจร้อนไหมล่ะ นี่แหละ เป็นคนที่มุทะลุดุดันไหมล่ะ ก็ให้ดูไปปรับไปตามสถานการณ์ของทุกคนนะแต่ฝากไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเกิดขึ้น มีคำสองคำอ่ะฝึกให้ติดปากคือคำว่า ขอบคุณกับขอโทษนี่แหละ จะช่วยให้สถานการณ์ตรงนั้นดีขึ้นได้นะคะดูแต่ละคนนะ เราไปปรับเปลี่ยนกันค่ะตามหน้างาน สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็มีคลิปเจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ